สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของเซลไผ่นะคะ วันนี้ไผ่ก็จะมารีวิวนะคะ เป็นตัว Pajero Sport นะคะ พี่ใหญ่ของ mitsu เลยนะคะ คันนี้จะเป็นตัว Pajero Sport จี ที Plus นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นตัวสีดำนะคะ เดี๋ยวไผ่จะพามาชมเลยค่ะว่าไผ่แต่งออกมาสวยขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหน้าไผ่ติดตั้งเป็นตัวนี่เลยนะคะ โลโก้ Pajero Sport สีโครเมียมแบบนี้สวยๆไปเลยตัดกับกระฝากระโปรงที่เป็นสีดำบอกเลยดูโดดเด่นมากเลยนะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ ถัดมาที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตัว Pajero Sport เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มาพร้อมไฟ daytime หรือไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ แล้วไผ่ติดตั้งเป็นตัวครอบไฟหน้าสีดำเงาให้ด้วยนะคะ ถัดลงมาที่คิ้วตัว C ไผ่ใส่ครอบคิ้วตัว C สีดำให้ด้วย และถัดมานะคะเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกไผ่ใส่ครอบไฟให้ด้วยนะคะ เป็นครอบไฟสีดำเงาเช่นเดียวกันบอกเลยสวยงามมากๆ ถัดลงมานะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของ Sport Rider ของ Pajero Sport นะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้ามาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะส่องสว่างทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเลยสวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวไผ่จะพาไปดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ก็ มาดูที่คิ้วล้อก่อน ตัวนี้ไผ่ติดตั้งเป็นตัวคิ้วล้อให้ด้วยนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยก็คือสีดำเงานะคะ ถัดลงมาที่ตัวล้อค่ะ ตัวล้อไผ่ติดตั้งเป็นตัวล้อขอบ ยี่สิบ ให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นโมฮอกไวนะคะ แล้วก็ยางก็จะเป็นดีเทนตินะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างประตูกันบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าชุดเดียวกับชุดแต่งด้านหน้าเลยนะคะ ของ Sport Rider ก็จะมีกาบข้างที่ประตูให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ ด้านบนนะคะ ลูกค้าจะติดตั้งเป็นตัว rack หลังคานะคะ สามารถขนของได้แล้วก็สาย camping ขนเต็นท์อะไรเงี้ยขนของด้านบนได้เลย คุ้มค่ามากๆ แล้วก็ติดตั้งเป็นตัวนี่เลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ของ Pajero Sport ค่ะ เดี๋ยวไผ่จะพาไปดูภายในนะคะ ภายในนะคะ ด้านข้างประตูก็ติดตั้งเป็นตัวเป็น scuff plate มาให้ด้วยนะคะของ Pajero แบบนี้เลย แล้วก็ตัวพรมตัวเขาเรียกว่าปูให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ เป็นเขาเรียกว่าตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction มีทั้ง control หน้าจอแล้วก็มีตัว cruise control ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้พิเศษเลยมี paddle shift ด้วย paddle shift ก็คือตัวเล่นเกียร์ธรรมดาบนพวงมาลัยนะคะค่ะถัดมาที่หน้าจอก็จะเป็นหน้าหน้าจอ touch screen แอร์ auto นะคะปรับแยกทิศทางได้เลยนะคะ ตัวเกียร์ค่ะนี่ค่ะเป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะคะ แล้วก็เล่นเกียร์ manual ที่คันเกียร์ได้ด้วยนะคะ ระบบเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ มีออโต้โฮให้ด้วย ระบบความปลอดภัยครบครันเลย มีหน้าจอด้านบนให้ด้วยนะคะ เป็นจอหลังนะคะ จอกลางค่ะ และนี่เป็นด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวไผ่จะพามาชมว่าด้านท้ายของเจ้าตัว Pajero Sport เนี่ยเป็นยังไงนะคะ มาดูในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายไผ่ก็ใส่ครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมาจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเป็นตัวนี้เลยค่ะ Pajero Sport ตัวนี้ถ้าสตาร์ทรถจะมีไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นตัวกันรอยนะคะ ด้านหลัง แล้วก็นี่เลยนะคะตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะคะของชุดแต่ง Rider Sport นะคะ Sport Rider นะคะ ก็จะเป็นท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้เลย ก็จะมีหลาย ๆ ลักษณะให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย เดี๋ยวไผ่จะพาไปดูภายในของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประตูเปิดไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดได้จากประตูแล้วก็เตะท้าย ถ้าเตะท้ายเนี่ยเราต้องมีกุญแจ พอดีว่าไผ่ไม่ได้กุญแจมานะคะ ก็ด้านหลังก็จะปูพรมให้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่ง เบาะหลังสามารถพับได้ เบาะกลางสามารถพับได้ สายแคมป์สายเต็นท์ไผ่ว่าตัวนี้ก็แนะนำนะคะ สามารถเอาที่นอนปูได้เลยค่ะ ก็เวลาปิดนะคะ ก็ปิดจากตัวปุ่มนี้ได้เลย แต่ถ้ามีกุญแจก็สามารถกดที่กุญแจก็ได้นะคะ หรือว่าเตะเปิดด้านข้างนะคะ ในส่วนของ Pajero Sport เนี่ยจะเตะเปิดด้านข้างนะคะ ไม่ได้เตะเปิดตรงกลางนะคะ โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Pajero Sport ไปใช้นะคะ โปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทได้ครบได้สวยแบบนี้เลยนะคะ ก็ติดต่อไผ่มาได้เลยนะคะ ในช่องทาง inbox หรือว่าเบอร์โทรเดี๋ยวไผ่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ วันนี้ไผ่ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไผ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไผ่จะมา Review รถใหม่ให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ